อ่าโอเค สวัสดีครับอ่าวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Project Gunpla นะ อ่ะ วันนี้มีของ pre-order ไว้อีกแล้วนะ แล้วก็เพิ่งจะมาส่งนะ นี่ มาจาก P พี จี Model นะ อ่า นี่ เรามาเปิดกล่อง อ่า นี่นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นแพ็คไอ้ Proud Defender นะ ของ Strike นะ ไอตัว Mighty Strike อ่ะ เออ อ่า กล่องก็จะมาในโทนสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ มีสกรีนมาแค่หน้ากล่องนะ อ่า เราเปิดกันเลย อ่า เปิดมาก็จะเจอคู่มือเลยนะครับ นี่ อ้าว มีดีคอมาให้ด้วยนะ นี่ เป็นดีคอน้ำนะ อ่า อืม คู่มือเขาจะเป็นแผ่นพับนะครับ นี่ รูปก็ตัวใหญ่นะ แล้วก็ เอ่อ ดูรู้เรื่องนะ ละเอียดระดับหนึ่งเลยนะ เนี่ย ค่อยๆบอกทีละขั้นทีละขั้นนะ อ่า นี่ อ่า นี่จะเป็นชิ้นปีกสีทองนะครับ ประมาณนี้นะ เอ่อ จะมีประมาณ สามสิบ ขั้นตอนนะ นี่ อันนี้จะเป็นชิ้นปีกสีขาวนะ ก็มีดาบมาให้สองอัน อ่า โอเค คู่มือก็จะประมาณนี้นะครับ ดูรู้เรื่องเลยเลย โอเคนะ ใช้ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาส่องแผงกันดีกว่า อืม เขาจะมีมาให้หนึ่ง สอง สาม จะมีมาสี่ถุงนะครับ นี่ อ่า เอ่อ โดยไอปีกชมพูนี้เขาแยกสีมาให้แล้วนะ นี่ แล้วก็จะออกแนวแบบว่า แบบคล้ายๆกับมี glitter glitter หน่อยอ่ะ เออ เนี่ย นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นดาบนะ ประมาณนี้ อ่า นี่จะเป็นด้ามของเขา ก็โอเคนะ ใช้ได้นะ อ่า ตัวดาบก็เขาทำสีเงินมาให้แล้วนะ อืม ตรงขอบขอบอันนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย มันจะเป็นขาวอยู่นะ อ่า จะเป็นสีชมพูแค่ เออ ตรงนี้นะ สองฝั่ง ประมาณนี้ ไอ้พวก เส้นเส้นอะไรนี่ก็โอเคนะ ใช้ได้นี่ เห็นไหม เห็นชัดอยู่นะ แล้วก็ เอ่อ ลึกระดับหนึ่งนะ ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าจะทำลายนะ อาจ อาจ อาจจะต้อง เอ่อ กรีดเพิ่มหน่อยนึงนะ เพราะตรง ตรงนี้มัน เขาไม่ได้เดินมาเหมือนอันนี้ให้นะ อ่า โดยรวมโอเคเลยนะ นี่ นะ อ่า แผงนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้จะมีสองแผง นะ แล้วก็ เออ แผงสีขาวนะ อันนี้ หัว หัวอันนี้เขา เขาก็ทำร่องให้นะ เป็นขีดๆ อ่า ประมาณนี้ นี่ตรงนี้ก็มีลายนะ ก็โอเคนะ หยอดพาเนลไลน์ก็น่าจะไหลเลยนะ อันนี้ อ่า นี่ก็เหมือนกันนะ ดูพลาสติกก็โอเคดีเลยนะ ใช้ได้นะ อืม แต่เดือย เดือยจะเล็กนะ ตรงนี้ นี่ เดือยมันจะเล็กหน่อยนะ ก็ เอ่อ ระวังอย่าแกะเข้าแกะออกนะ ถ้าแกะเข้าแกะออกก็อาจจะหักได้นะ อืม โอเค แล้วมาดูถุงสีทองกันดีกว่านะ สีทองทำทองสวยใช้ได้เลยนะ อ่า อันนี้ก็จะมีสองแผงนะ นี่ แผงสีทองนะ จะมีออกแนว glitter glitter หน่อยนึงด้วยนะเนี่ย เห็นไหม วิบวิบวับวับอยู่นะ ส่วนพลาสติกก็ โอเคนะ มันไม่ได้บางอ่ะ อืม แล้วก็เดือยของเขา นี่ ประมาณนี้นะ อ่า ดูอีกแผงหนึ่งนะ นี่ นี่ดูการเขาทำเส้นเดินลายมาให้ ลายก็น่าจะลึกอยู่นะเนี่ย แต่มันก็ ดูดูดูตื้นนิดๆอ่ะ เออ มันกลางๆอ่ะนะ อืม นะ โดยรวมงานก็โอเคเลยนะผมว่า อ่า นี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นแผงเบิ้ลนะ อ่า แล้วก็ถุงสุดท้ายนะ อ่า ถุงสุดท้ายนะครับ อาจจะเป็นสีขาวกับสี อ่า ดำดำนะ แต่มันไม่ดำมากนะ เหมือน เหมือนดำด้านเลยนะ แต่มันไม่ใช่ดำด้านอ่ะ เออ ในกล้องมันจะออกแนวแบบว่าเป็น เป็นดำ แล้วก็ แซมน้ำเงิน น้ำเงินหน่อยหนึ่ง นะ อืม นี่จะเป็นพวกจงพวกจอยอะไรของเขานะ โรงงานก็จะไม่ได้เป็น undergate นะครับ จะเป็นบางชิ้นที่เป็น เอ undergate นะ นี่ แล้วก็แผงสุดท้ายนะ จะเป็นสีขาว นี่ โอเคเลยนะผมว่างานเขา อาจจะต้องมาย้ำลายกันสักนิดนึงอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยนะ เพื่อให้มันเดิน เดินหยอดพาเรลไลน์แล้วมันเดินดีขึ้นนะ อาจจะต้องมีย้ำลายกันสักหน่อย อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะ โดยรวมก็จะมีอยู่ เออ สองนะ สาม สี่ นะ ห้า หก เจ็ด แปด นะ เก้า สิบ อ่า มีสิบแผงนะ แล้วก็ เออ มีดีคอมาให้ นะ แผ่นหนึ่งนะ ประมาณนี้ อืม มันก็จะมีแบ่งเลยนะเนี่ย เป็น เอ็น จี อี เอ็กซ์ นะ เป็น Metal Build ก็ประมาณนี้นะ มีดีคอคอมด้วยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยว เอามาประกอบแล้วเดี๋ยว มาเอามารีวิวให้ดูอีกกันอีกทีหนึ่งนะครับ อืม สำหรับ Proud Defender นะ เอ่อ จาก จากเนี่ย Nuclear Nuclear Model Modeling นะ อ่า ประมาณนี้นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ เอามา unbox ให้ดูกันก่อนนะครับ เจ้า Proud Defender นะ เพิ่งมาส่งวันนี้นะ อ่า โอเค ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ อ่า แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยว เรามาดู กับเจ้า Proud Defender นะ อีกทีหนึ่งนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ